ผู้ชายจะเลือกวิ่งไล่ล่าผู้หญิงที่ตรงกับข้อที่โค้ชเอมกำลังจะพูดนะคะ สิ่งนี้ได้ผ่านการวิจัยและสอบถามผู้ชายหลากหลายประเภทนะคะ หลากหลายประเทศที่ให้การร่วมมือว่าผู้หญิงแบบไหนที่มีเสน่ห์สำหรับผู้ชายแล้วผู้ชายพร้อมที่จะวิ่งไล่ล่าเธอเนาะเขาบอกเลยว่าผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์แล้วผู้ชายแบบอยากเข้าไปจีบอยากทำความรู้จักเนี่ยคือผู้หญิงที่ดูไม่ค่อยออกว่าเขาคิดอะไรหรือว่ารู้สึกยังไงกับผู้ชายคนคนนั้น เพราะสิ่งนี้มันมีเสน่ห์แล้วสำคัญมากมันจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองผู้ชายทำให้เขารู้สึกแบบตื่นเต้น รู้สึกไม่เบื่อรู้สึกแบบคิดถึงแต่คนคนนั้นว่าเอ๊ะเขาจะชอบเราไหมเอ๊ะ เขาจะรักเราไหมเอ๊ะเขาจะรู้สึกดีกับเราไหมประหม่าแม้กระทั่งเวลาที่จะเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้จะโอเคไหมผู้ชายมีอารมณ์แบบนี้เช่นกันนะว่าการแต่งตัวจะออกไปเจอผู้หญิงที่เขาชอบมากๆเนี่ย เธอจะชอบลักษณะแบบนี้ไหมแล้วก็มีเขินอายด้วยค่ะดังนั้นผู้หญิงที่เล่นกับความรู้สึกรู้ว่าผู้ชายคิดอะไรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเนาะ สิ่งนี้จะทำให้ผู้หญิง เหนือเกมคุณจำไว้เลยเนาะธรรมชาติของผู้ชายแม้กระทั่งสัตว์เพศผู้ก็ตามต้องการที่จะเป็นผู้นำ ผู้นำคือผู้ที่รู้ว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันสามารถวิ่งไล่ล่าได้ดังนั้นอะไรที่ทำให้ผู้ชายรู้สึก เกิดความรู้สึกแบบนี้มันจะทำให้เขาเกิดความท้าทายและมองว่าสิ่งนั้นมีมูลค่ามากสำหรับตัวของเขาค่ะผู้หญิงที่รู้เรื่องนี้ คุณต้องเอาไปใช้นะคุณต้องเอาไปใช้เนาะทีนี้ถ้าสมมุติว่า คุณไม่มีเรื่องนี้เลยล่ะมันเปิดเผยไปทุกอย่างเลยอะโค้ชเอมมันแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงโค้ชจะบอกเลยนะ ถ้าคุณไม่รู้คุณจะจบด้วย คุยอยู่คุยคุยอยู่แล้วเขาก็เงียบหายไปเคยเจอไหมล่ะในชีวิตอะคุย 2-3 เดือนเอ้าผู้ชายเทเราคุย 3-4 เดือนเอ้าอยู่ๆก็เงียบหายไปเนี่ยคือถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเนี้ยแสดงว่าคุณยังไม่รู้ว่าการจะเล่นกับความรู้สึกของผู้ชายยังไงนะคะดังนั้นเรื่องนี้เราต้องไปฝึกฝนฝึกฝนเพื่อที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคาดเดาไม่ได้ในตัวคุณเมื่อคาดเดาไม่ได้มันช่วยทำให้เขาเกิดความสงสัยแล้วอยากค้นหาสงสัยและอยากค้นหาทีนี้พอสงสัยไปเรื่อยๆมันจะมีแต่คุณอ่ะอันนี้สำหรับคนที่อินกับคุณมากที่สุดเนาะถ้าเกิดคุณอยากเสริมมงคลในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะคนที่ชอบสายมูเช่นกันแล้วสำหรับคนที่เคยใช้สีผึ้งนะคะคุณจะรู้ว่าสีผึ้งเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของเมตตามหานิยม สีผึ้งที่โค้ชเอ็มผลิตมาอันนี้เนาะมันจะเน้นในเรื่องโง่เฮงบนใบหน้าด้วยเสริมในเมตตามหานิยมแล้วก็โง่เฮงบนใบหน้าด้วยทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ในเรื่องการเงินและความรักค่ะสำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จการเงินและความรักคุณต้องบูชาสีผึ้งเนื้อสีผึ้งนะคะ คือใครได้รับไปจะรู้เลยว่าหอมมากแล้วก็จะมีแผ่นทองคำเปลวนะทองคำ <laughs> แผ่นทองคำแปะไว้นะคะอันเนี้ย ตรงข้างหน้าเห็นปะ นี่คือยันที่พระอาจารย์ลงให้นะทุกคนสิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วการแตะสีผึ้งวิธีใช้นะคะระหว่างคิ้วอ่ะจมูกโหนกแก้ม ริมฝีปากนะคะโหนกแก้มคืออะไรโหนกแก้มคือ ตรงโหนกแก้มหมายถึงอะไรตรงโหนกแก้มนะคะจะหมายถึงในเรื่องของบารมีแล้วก็หมายถึงในเรื่องของทรัพย์อ่ะอันนี้คือตำแหน่งนะที่เราจะคล้ายๆลงโง่เฮงอ่ะให้กับใบหน้าของเราทำให้ มันมีความมั่งมีในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งของการเงินรวมถึงในเรื่องของความรักที่จะเข้ามาด้วยนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาที่แอดชะเอมนะสอบถามโค้ชชะเอมเพื่อบูชาได้เลยโค้ชจะบอกเลยว่ามีไม่เยอะนะคะแล้วก็จะไม่ผลิตมาอีกแล้วสำหรับสีผึ้งนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีวัตถุดิบนะทุกคนมันไม่มีวัตถุดิบนะคะดังนั้นใครที่บูชาไปก็ถือว่าโชคดีเสริมมงคลเมตตามหานิยมให้กับตัวเองนะคะ